สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะพบกันตอนเย็นๆนะหลังหวยออก เมื่อวานนี้เท่าไหร่1 2วันนี้ก็2นะ หลังหวยออก1วันนะเลขลาวออกตามไทยนะ24ล่าง เลขบนก็99เลขไทยไป97เลขลาวมันต้อง9899นั่นเห็นไหมมันขยับไปตามกันนะ เข้าท่าเข้าท่า อ่ะ วันนี้ก็มีคลิป มาฝากนะ ในช่วงเลขแทนกันนะบทบาทของเลขแทนกันนะคอยดูนะ ผมเขียนแทนทั้ง6ตัวเลยทีนี้ เดี๋ยวจะมีวิธีจับนะเดินตัวที่แทนกันตัวท้ายสุดไปเท่านั้นเองนะ เอาตัวที่4มันเข้านะครับผมแต่วันนี้มันจะเข้าหรือเปล่าก็ต้องตามชมนะ อ้าวพูดให้ฟังเฉยๆไม่เข้าใจหรอกยกเว้น ชมปลายปากกาครับผมอ้าวตามชมเลย เคลื่อนไหวช้านะ เพราะว่าโดนเตะโดนเหยียบ เจ็บนะฮะ ลมก็มีบ้างนะฮะเดี๋ยวค่อยลุกๆก่อน วันนี้อากาศครึ้มนะเมฆเยอะ เวลาจะยืน ใส่ แป้นกับไมโครโฟนเนี่ยให้มันยืนลำบากนะ เส้นมันตึงนะครับผม อ่ะ มาชมคำเตือนกันก่อนนะ ลำบากก็ต้องทนเอาหน่อย ทนเอาหน่อยทนเอาหน่อย ลมก็วืบวาบวืบวาบมาเลื่อนเพจมาแล้วกัน เลื่อนเพจมาก็เลื่อนจอลงไป ภาคให้ชม บางทีก็ดูง่ายบางทีก็ดูยากนะสูตรของปู่เยี่ยมพารวยนี่แต่ง่ายๆ เพราะว่าไม่ได้เขียนว่าวิ่งตัวนี้แล้วจับคู่ตัวนี้ลงมาเลยนะ เขียนอธิบายแต่ต้นสูตรลงมานะใครนำไปคำนวณก็ใช้ได้นะ ก็มีนักคำนวณนำมาไปใช้ เก่งกล้าหลายคนแล้วนะครับผม เป็นเซียนระดับมือพระการหลายคนแล้วนะ เรามาดูกันเลยเอาเปิดออกซะแล้ว ที่เปิดออกนี่มันอะไรอ่ะขอคำเตือน อ่านมาแล้วนะ เลขแทนกันนะ1กับ6 2กับ7 3กับ8 9กับ4 0กับ5นะ มีบทบาทในการทำตัวเลขนะเลขแทนกันนะคอยชมคอยชม ต่อไป ใครโชคดีบ้างถามข่าวกันนะ251097เลขล่าง91นะ055256292 280สวยทั้งนั้นนะ เลขวิ่งเลขติดงวดนี้นะ0 1 2 3นะจับที่0กับ2 0กับ2มาตัวนะ06 08 26 28จะมาไหมนะ ผ่านไปรู้ๆนะครับผม งวดที่แล้วใครโชคดีบ้าง แผ่นนี้โชว์มาเพื่อที่จะ ดูว่า557990นี่ ให้ระวังนะแสนหมื่นพันร้อย สิบหน่วยนี่มันมาได้นะเห็นไหมมันมางวดนี้มาที่7นะเห็นไหม ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันมาทั้ง4ตัวเลยนะ3ตัวเลยนะ ตัวไหนก็ดูนะ7 9 9 0นะเห็นไหม มันกินทั้งหมดเลยนะ097เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันบางครั้ง มันจะมาแค่หน่วย10เท่านั้นนะอันนี้มันมาทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยนะ เลขวิ่งไม่ถูกนะ3 4 5 4 5ไม่เข้าเลยนะ เวลาจับเนี่ย7กับ9ไปอยู่ที่10 ร้อยสมดเห็นไหม แต่ก็จับถูกทิศทางมันอยู่ฮะ เลขวิ่งประจำงวดนะ งวดนี้3 4 5 6 4 5ไม่ติดนะเราทดลองเอา0มาเดินรหัสนะเลข หลักหน่วยมาเดินนะ0 3 6 9 2แล้วก็เดินรหัสไว้อีกนะเอา9กับ2นี่ จับมาใส่5 6 7 5 8 1 4 7นะ9 5 9 8 9 1 9 4 9 7เข้าทั้ง2ตัวนะ ทั้งบนและล่าง91กับ97นะเห็นไหมเห็นไหม เข้าแต่ว่าถ้าเรา ใช้เลขแทนกันนะทั้ง6ตัว5 5 7 9 9 0เป็น0 0 2 4 4 5นะนำ5มาแทน ได้5 8 1 4 7ได้4 7ตัวรับมัน0 3 6 9 0 3 6 9 2เรามันวิ่งติด7เรามาดูนะ70 73 76 79 72เรามาดูเลขที่ชนกันนะมี7อะไร79กับ97นะชนกันเลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหม ชนกันแล้วออกนะ งวดนี้ผมจะทำลองดูว่ามันจะชนแล้วออกไหมนะ เอ้ามันอยู่ตรงไหนล่ะ แผ่นที่จะเขียน หายไปหมดเลย รอแป๊บเดียวมาแล้วแผ่นที่จะเขียนนะ เขียนให้ชมเลยนะ97ฝั่งนี้กลับแล้วนะฝั่งนี้ ไม่กลับนะมันจะได้ตัวไหนเราลองดู เขียนลองดูนะ ใช้หลักหน่วย7มาตั้งนะ7 0 3 6 9 7 0 3 6เอากี่ตัวเอา4ตัวนะ4ตัวเอาขีดเส้น กั้นซะ2เส้นนะเส้นกั้นนะนี่7036ต่อไป มีอีกตัวหนึ่ง9นะ6กับ9 0 3 6 9 2 7 0 3 6 9นะมีอีกตัวหนึ่งนะ9เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน7 0 3 6 9เดินต่อไปเลยนะ2 5 8 1 4 7เอา5ตัวนะ ตัววิ่งของมันก็คือ6กับ9นะตัวนี้นะฮะ ถ้า6มาจะมาแบบไหนนะจับดูถ้า6มาเท่ากับ6 2 6 5 6 8 6 1 6 4ถ้า9มาก็9 2 9 5 9 8 9 1 9 4ทางนี้จบแล้วนะ เราเดินที่7นะพวกนี้แทนกันแล้วนะ2แทนด้วย7 5แทนด้วย0 6 1แทนด้วย6 0แทนด้วย5 9แทนด้วย4 2แทนด้วย7นะ ผมจะเขียน เอาตัวที่แทนตัวสุดท้ายนี่แหละหลักหน่วยนี่แหละนะมาตั้งนะได้ตัวไหน2 5 8 1 4 4แล้วก็7 0 3 6 9คอยมาดูตัวชนนะจะชนที่ตัวไหนนะ ตัวที่จะเอาเราตัวนี้นะมาตั้ง เรียบร้อยไปแล้ว1 1 1 1อะไรครับผม1มาใส่7 0 3 6 9นี่1 7 1 0 1 3 1 6 1 9หลัก4มาใส่ไหนนะใส่ตัวเดียวกันนี่แหละ4 7 4 0 43 46 49เรามาดูตัวเลขที่มันชนกันนะตัวไหน หลักหก หลักหกมี16กับ64ครับผมอ้าวชนกัน2ตัวนะ61กับ64 46มาแล้วมาแล้ว นอกนั้นไม่ชนเลยนะครับผม6หลักเดียว4หลักเดียว ตามสูตรให้แค่นี้นะฮะ จับ ที่มันชนกันให้เลย1661นะ แล้วก็6446ตัวไหนจะมานะ จะแรงที่ตัวไหน94มี91กับ94ด้วยนะ เขียนให้หมด91 19 94 49ได้กี่หาง8หางนะอ้าวมาร์กไปให้เลยนะ ได้8ตัวครับตัวที่ชนกันนะมีแค่นี้ ดูแล้วมีแค่นี้นะ รอผลกันนะครับผม ไม่วงกลมให้นะ8ตัวก็ต้อง8ตัวนะท่านชอบตัวไหนก็ว่ากันไปเลย หมดเวลาอำลาพาจากเท่านี้นะ อยากชมการทำคลิปข้าวหลามแล้วมีตัวเลขไหม จะเอาไว้ท้ายคลิปให้ชม บอกเลย97กับ91มีนะอำลาพาจากเท่านี้ครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรามาดูว่าเผา เสร็จรูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ แม่แดงกำลังปอก
กำลังมันเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
เอามาใกล้ๆหน่อยเอา นอน ให้ดูใกล้ๆทางนี้อยู่ต้นไฟทางนี้ปลายไฟ เราก็ดูเนื้อมันว่าสุกดีไหมนะ เดี๋ยวผมจับดูก่อน
สุกดี
น่าจะสุกครับผมอาจจะชิมดูก่อนนะ เนื้อเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ใส่อะไร
ว่ามันจะแซ่บไหมติ
หอม น้ำตาลก็ไม่หนักมะพร้าวก็ไม่หนัก เกลือก็ไม่หนัก รู้สึกว่าต้องเพิ่ม ถ้าทำคราวหน้าต้องเพิ่มเกลือแล้วครับผม
เกลือเขาก็ใส่หลายเติบอยู่แต่ว่ามันไม่เค็มใช่ไหม
แต่รสหวานนี่พอดีพอดีนะไม่หวานมากนะครับ แต่ว่าสุกดีเนาะ สุกเสมอกันครับผม ผมปล่อย ที่อาจออกหมด เพื่อดูว่ามันเดือดสุกถึงปลายกระบอกไหม นะครับ ตอนนี้ลาไฟแล้วนะ ลาไฟแล้วแต่ก็ยังเดือดอยู่ใช้ได้นะเห็นไหม เดือดบุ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 ด อร่อยครับทำข้าวหลามแบบนี้ดูวิธีทำ มีต้นกล้วยนะ แล้วก็เอาไม้มาปัก นะ ที่จริงจะตั้งใจกั้นข้าวหลามมันเลื่อนมันลื่น ปักไว้อย่างนั้นแหละไม้ที่ปักต้นกล้วยก็เหลือ2 อันนะ นอกนั้นไฟไหม้ไปแล้ว5 อัน 6 7 9 7เราไม่มานะมา92กับ91นี่แหละ91กับ92 19กับ29มาไหม แต่ว่าข้าวหลามก็ดำนะ ถูกไฟดำไปก็มีนะ แต่คิดว่าบั้งก็คงไม่เสียหายนะ มาชิมด้วยกันนะครับผม ทำลาพาจากเท่านี้แหละครับการเผาข้าวหลาม ข้าวกอกลงไปตรงรูมันก็ไปแล้ว90ใส่กะทิลงอีก9ไปอีกแม่มันออกของมันได้นะ พอถึงที่เผานะ ก็เหลือไม้2 อันกับต้นกล้วยนี่แหละ ไปแล้ว91 91 19จะมาไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ เราทำทั้งหมด9บั้งนะ9บั้งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะอัน10ชิมไปแล้วเหลืออยู่9นะครับผม9มาแรงขอให้โชคดีปีใหม่ โชคดีส่งท้ายปีเก่าก็แล้วกันไปแล้วไปแล้ว